มือดีส่งข้อความไปบอกกับคุณเซนคุณมเนต็ตว่าหากขมิ้นก้าวร้าวลุกรานเราครั้งนี้จะบุกให้ถึงพนมเป็นอันนี้มันทำให้คุณเซนคุณมเนต็ตมันคิดมากนะครับมีสิทธิ์ครับขมินนี่มีสิทธิ์แบบเนปาลครับ ขเมนมีสิทธิ์แบบเนปาลครับประชาชนคนไทยมันไม่เกิดแบบเนปาลแน่แต่ขเมรนมีสิทธิ์เกิดแบบเนปาลสูงมากนะครับผมวิเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยถึงประมาณเจ็ดสิบปร์เซ็นแล้วคนเราชิบหายเพราะความโลภนะตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา อย่างที่คาดการไว้แหละครับกัมพูชายังไม่กล้าเปิดสึกกับเราเพราะมันย่อยยับในการประทะในสงครามห้าวันไปนะครับตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยพูดง่ายๆเหมือนถูกบีบบังคับจากประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานะครับให้บินไปตกลงทำปฏิญญา ที่ประเทศมาเลเซียพูดแบบภาษาชาวบ้านก็เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่เรียกเด็กทั้งสองฝ่ายมาคุยกันทั้งประเทศไทยทั้งขเขมรน,นะครับท่านอนุทินนายกของไทยกับไอคุณมาเน็ตนายกของขเขมรในวงเจจาก็บอกให้พูดให้คุยกันอยากให้สงบศึกอยากให้ดีกันนี่ชาวบ้านเข้าใจอแค่นี้พอนะครับ ปฏิญญาไม่ใช่ MOU ไม่ใช่สนที่สัญญานะครับปฏิญญาเนี่ยคอรมอผู้บริหารประเทศเราเขาเห็นด้วยมอบหนาจให้นายกไปตกลงในการตกลงครั้งนี้ไทยเราไม่ได้เสียเปรียบอะไรเลยนะครับยังไม่ได้มีการใช้แผนพูดถึงการใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนของกัมพูชายังไม่ได้มีการพูดถึงว่าจะใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นของไทย นะครับให้ไปพูดไปคุยกันอยู่ในหลักกฎสากลโดยบอกว่าให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยลดการ,รเผชิญหน้าถอนกำลังอาวุธหนักของแต่ละฝ่ายออกไปฉเฉลยศึกก็ให้ส่งคืนตามหลักสากลของทั่วโลกที่เขาปฏิบัตินะครับไอเฉลยศึกทหารกัมพูชาสิบเจ็ดสิคนที่เราจับเขาไว้แล้ยังไม่ส่งตัวก็ส่งคืนให้เขานะครับ เรื่องอื่นก็ค่อยๆพูดค่อยๆค,คุยกันท่านไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับไปตกลงครั้งนี้เพราะเกรงใจประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐนะครับว่าได้ได้เดี๋ยวผมพูดคุยกันนะครับแต่วันข้างหน้าแม่นจะต่อยก,กันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะขำเห็นมันกวนตีนอยู่คุยไม่รู้เรื่องหนึ่งมึงต้องถอนกำลังออกไปก่อน ถอนกำลังอาวุธหนักไปก่อนจะโหลดบีเอ็มยี่เอ็ดปืนใหญ่รถถังมึงถอยไปและกูก็จะถอยบ้างไอ้วัตถุระเบิดเก็บกู้ขเขมรนมันยอมแล้วนะครับว่าจะเก็บกู้วัตถุระเบิดที่มันฝังฝังเข้าไว้โดยให้ฝ่ายไทยเนี่ยส่งตัวแทนไปร่วมในการเก็บกู้โดยมีชาติที่เป็นกลางไปเป็นสักขีพยานในการเก็บกู้ด้วยนะครับส่วนพื้นที่ที่มันทับซ้อน ก็คุยกันไปตรงไหนใครมีพยานหลักฐานอะไรอย่างไรก็เป็นของคนนั้นเช่นหนองจานหนองยาแก้วนะครับข้าคร่าวให้ชาวบ้านทราบก็อย่างนี้แต่ว่าสถานการณ์เช่นนี้ก็ทำให้ชาวบ้านที่อยู่แนวชายแดนนะครับที่อยู่แนวชายแดนเนี่ยกินอิ่มนอนหลับทำมาหากินปกติไปครับ ทั้งพื้นที่ภาคอีสานตอนบนตอนล่างหรือหนองจานหนองยาแก้วก็อย่างที่ประเมินสถานการณ์ไว้ไม่ผิดแล้วครับขเขมรไม่กล้ากับเรานะครับสาเหตุที่ไม่กล้าก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณโดยเฉพาะที่ออกมาแสดงบทบาทโดดเด่นคือ ปัจจุบันนะไม่ใช่แม่ทัพกุ้งที่เกษียณไปแล้วพุ่นชาการทหารอากาศครับพุ่นชาการทหารอากาศท่านแม่ทัพภาคหนึ่งท่านพลตีเบญจพลผอ,อกองกำลังบูรพาสามท่านนี่ผมเห็นว่าบทบาทโดดเด่นในการที่จะฟาดขมิโดยเฉพาะท่ารอากาศเนี่ยมันทำให้ขมิขยาดครับ แล้วไม่รู้ว่าฝ่ายเรามีมือดีส่งข้อความไปบอกกับคุณเซนคุณมนเน็ตว่าหากเขมรก้าวร้าวลุกรานเราครั้งนี้จะบุกให้ถึงพนมเป็นอันนี้มันทำให้คุณเซนคุณมาเน็ตมันคิดมากนะครับว่าประเทศไทยเอาจริงมันเลยไม่กล้ากับเรานะครับ และสถานภาพในกัมพูชาเองก็ย่ำแย่มากโดนทั่วโลกปราบแก๊งสแกมเมอร์โดนยึดเงินยึดทรัพย์มือขวาของคุณเซนที่ได้สัญชาติไทยแล้วปัจจุบันเป็นสอวอนะครับก็ถูกถอนสัญชาติไทยถูกยึดทรัพย์บ่อนการพนันที่เคยจเจริญรุ่งเรืองเก็บเงินเก็บทองได้ก็ไม่ได้ประเทศไทยปิดด่าน ข้าวของสินค้าจากประเทศไทยเข้ากัมพูชาก็ราคาแพงขึ้น3ามสี่เท่าตัวมันสำปะหลังพืชผลการเกษตรของกัมพูชาที่จะส่งขายประเทศไทยขายไม่ได้เน่าเสียหายเป็นหมื่นล้านบาทแรงงานกัมพูชาที่มาทำงานประเทศไทยก็โดนหุนเซนหุนน้นมเน็ตหลอกและขู่ ว่าถ้าไม่กลับไปจะยึดบัตรจะถอนสัญชาติจะยึดที่ดินเขาก็กลับไปเป็นแสนคนไอ้พวกนี้ก็กลับมาทำงานอีกไม่ได้รายได้เขาหายไปมหาศาลผมคิดว่าถ้ายังไม่เปิดด่านนะถึงสิ้นเดือนกันยาเนี่ยถึงสิ้นเดือนธันวาเนี่ยเขาไปไม่ไหวแล้วครับประเทศเขาไปไม่ไหวแล้วครับประเทศเขาไปไม่ไหวจะกู้เงินกับใครนี่สินล้นพ้นตัวรัฐบาลกัมพูชา กู้เขาไม่เคยใช้เขาเลยตอนนี้จะขอบริจาคคนเขาเห็นว่าไอ้กัมพูชาจะไปเก็บกู้เขาก็บริจาคเงินมาแต่แม่ไม่เก็บกู้จริงแถมวางเพิ่มด้วยเขาก็เลยไม่ให้เงินนี่สถานภาพประเทศเขาเพราะงะั้นการต่อรองการเจรจาเขาเป็นรองเราอย่างไม่มีไม่มีสิทธิ์จะมาเรียกร้องอะไรได้เลยนะไอ้ไอ้ไอ้คุณเซน คุณมาเน็คุณไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องเลยแต่ว่าอเมริกาในฐานะพี่ใหญ่ซึ่งเราก็คบค้าสมาคมกับอเมริกาเขมรก็หวังจะพึ่งอเมริกาประธานาธิบดีทานาธิบดีทรัมป์นั่นก็อยากจะแสดงผลงานนะครับก็เรียกเราไปคุยนะครับเราก็ไปคุยครับถ้าไม่ไปเดี๋ยวเขาหาว่าดือ้อนะครับเดี๋ยวหาว่าดื้อนะครับ ไปดีแล้วครับท่านนายกอนุทินไปดีแล้วนะครับแต่ก็เจรจาอยู่ในกรอบแบบเนี้ยผมถือว่าท่านทำถูกต้องแล้วนะนะครับมีสิทธิ์ครับขมรนี่มีสิทธิ์แบบเนปาลครับข,ขมรมีสิทธิ์แบบเนปาลครับประชาชนคนไทยมัน ไม่เกิดแบบเนปาลแน่แต่เขมรมีสิทธิ์เกิดแบบเนปาลสูงมากนะครับผมวิเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยถึงประมาณ70%แล้วจะสังเกตอย่างนี้นะครับว่าคุณเซนเนี่ยมันเป็นบ้าไปแล้วตอนนี้มันไม่ไว้ใจใครครับไอกองกำลังทหารอรักขามันสามหมื่นกว่าคนที่มันให้เงินเดือนสูงกว่าทหารทั่วไปเนี่ยมันไม่มีเงินจ่ายเงินเดือนลูกน้องเลยครับ ไอ้คุณเซนมันไม่มีเงินเดือนจ่ายลูกน้องแล้วนะครับไม่มีเงินเดือนจ่ายลูกน้องไอ้ทหาร B S Q นะครับแล้วมันระแวงขนาดว่าเอารถถังไปล้อมบ้านมันแล้วครับเพราะมันกลัวคนในประเทศมันปฏิวัติกลัวประชาชนลุกฮือไอ้เงินที่มันเอามาจ่าย B S Q กองกําลังอลักษขาคุณเซนมันก็เอามาจากไอ้แก๊งสแกมเมอร์นะครับมันโดนยึดไปสี่ห้าแสนล้านบาท นะครับไอ้ฮุณเซ็นสถานภาพแย่ครับนะครับผมว่าวันหนึ่งประชาชนทนไม่ไหวก็จะลุกคือจะสังเกตว่าตอนนี้มันไม่มีมาโพสกังครางเลยนะนะครับที่จริงทหารขเขมรน,นะ ท่านอยู่ใกล้ๆเนี่ยอาวุธปืนก็อยู่ในมือท่านอยู่แล้วท่านหันไปใส่ไอ้คุนเซนคุณมาเน็ตนะผมว่าท่านจะเป็นวีระบุรุษเลยนะครับนะครับท่านจะเป็นวีระบุรุษเลยนะครับปัญหามันอยู่ที่ตัวหุนเซนคุณมาเน็ตไงนะครับประชาชนชาวกัมพูชากับประชาชนชาวไทยเขาไม่ได้ไปทะเลาะกันนะเขาไม่ได้ไปทะเลาะกันนะครับเขาไม่ได้ทะเลาะกันครับ เป็นบ้านพี่เมืองนะ้องเป็นเหมือนญาติกันบางคนก็ไปมีเมียขมรนบางคนก็มาได้ผัวไทยนะครับแทบจะแยกกันไม่ออกแล้วนะครับแต่ไอณเซนมันอยากมีอำนาจอยากมีเงินนะครับมันก็เลยบ้าอำนาจสร้างเรื่องสร้างกระแสมาตลอดนะครับคนเราชิปหายเพราะความโลภนะไอคนขมรนที่มันด่าเราเยอะเนี่นะเราก็แยกไปลูก มันเป็นอินฟูมันเป็นอินฟูเขมรนะครับในขณะที่เราทำสงครามกันทะเลาะกันมันก็ด่าเราเราก็มาร์คเขาไว้เป็นคนๆค,ครับผมว่ามันไม่ถึงยี่สิบคนละมั้งนะนะครับเราก็ด่ามันมันก็ด่าเราเรื่องปกติลูกนะยามทำสงครามกันอย่างเงี้ยนะครับดีกันก็ค่อยว่าอีกทีนึงนะครับยามทำสงครามกันมันก็เรื่องปกติ